อยู่ไหนพีพีอยู่ไหนเนี่ยโห อยู่คนเดียวแล้วเป็นยังไงล่ะครับก็เหงานะพี่ เหงานะ
วิธีคลายเหงาทำไง
วิดีโอคอลพี่การ์ดเนี่ยพี่การ์ดโทรมาตลอดเลยจิ้งจกนะโอ้ยไลน์ยังไม่ตอบเลยพี่รับโทรศัพท์ ไลน์ยังไม่ตอบเลยแต่เขาอ่านนะว่าเขาไม่ตอบ
มีโอกาสได้โทรหากันบ่อยบ้างไหม
ก็เรื่อยๆนะอาจจะไม่ได้แบบทุกวันหรือว่าอะไรขนาดนี้พอมีอะไรก็บางทีเขาโทรมาอย่างช่วงที่ผมถ่าย MV อยู่ที่นู่นอะไรเงี้ยเขาก็โทรมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วค่า production ไม่ได้แพงนะถ้าอยาก production ใหญ่ต้องไป PPKritty Entertainment นะ แล้วพูดแล้วต้องคงเคารพคนนิดนึง
เขาฟังแล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง
โอ้ยเขาไม่ค่อยชอบอะไรที่ผมทำเหรอฮะ ผมทำอะไรเขาก็ไม่ค่อยชอบหรอกครับพี่
แต่เขาชอบเรานะ
จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่ไม่มีใครพิสูจน์ได้หรอก แล้วแต่คนจะตีความนะ
หมายถึงเรายิ่งดุเขาเราก็ยิ่งชอบเขาหรือว่า
เฮ้ยผมไม่เคยดุเขาเลยนะผมไม่เคยดุเขาเลย เพราะว่าไม่มีใครดุเขาได้จริงๆ เขาอยู่เหนือทุกกฎเกณฑ์นะผมแล้วผมโดนดุอย่างเงี้ย หมายถึงว่ายิ่งดุเราก็ยิ่งชอบไง
เขาดุบ่อยไหม
บางทีก็ไม่แน่ใจว่าอันนี้ดุหรือด่าหรือโมโหหรืออะไรอะไรเงี้ยมันเส้นมันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
เขาก็เหงาเราก็เหงาอะไรอย่างเงี้ยบอกพี่โทร
โอ้ยเขาไม่เหงาหรอกพี่เพื่อนเขาต้องเยอะแยะงานเขาก็เยอะแยะเงินเขาก็เยอะแยะโถก็จะเหงาอะไรชีวิตเขาน่ะโถ ตอบไลน์ก่อนนะตอบไลน์ก่อน
ทิ้งไม่นานเลยเหรอจะตอบ
นานนะจนกว่าเขาจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งเขาถึงจะทักมาแล้วเขาก็จะข้ามเรื่องที่เราทิ้งไว้เลย
มันไม่ได้เจอกันเลยมีความคิดถึงหรือว่ายังไงกับคนที่ทำงาน
ก็คิดถึงทุกๆอย่างแหละหมายว่าคิดถึงพีพีด้วยหมายถึงว่าไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยไม่ได้คุยกันนานชีวิตมันราบเรียบไปหน่อยอะสีสันมันต้องมีสีสันมันต้องมีแบบนั่นไม่ได้นี่ไม่เอานั่นไม่ชอบอะไรอย่างงี้บ้างมันจะ
อันนี้กลับมาเจอกันยัง
ยังเลยครับผมเนี่ยชวนเขาเขาก็ไม่มาถามก็ไม่ตอบเลยเนี่ย
มีของฝากให้เขาไหมล่ะ
ที่ผมไงผมเป็นของฝากมาให้เขาไง มันจะมีอะไรที่สำคัญไปกว่าความรู้สึกที่จะมากลับมาแล้วเนี่ย อยู่ไหนพีพีอยู่ไหนเนี่ย
ขาดเขาไม่ได้
ก็ ขาด สั้นๆอาจจะพอได้อะไรเงี้ย ขาดนานๆก็จะเหงานิดนึงใช่ ฝากเพลงขอโทษละกันให้พีพีด้วยนะ อะไรนะ ผมก็ทำมีน้ำใจ
ชื่อเพลงมันสอดคล้องกันตลอด
อะไรนะฮะก็ ขึ้นอยู่กับการตีความ
สัมภาษณ์ไปแล้วเหรอ
ใช่
วันนี้เขาสัมภาษณ์แล้วเหรอ หนูไม่ได้นี่เลยไงวันนี้หนูไปงานอื่น
เขาสัมภาษณ์มาฮะเขาบอกว่าเขามีของฝากจากลอนดอน
โอ้ my god
คือตัวเขาเอง
บิวกิ้นน่ารักที่สุดเลย